ขณะเดียวกันผมย้อนกลับมาท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ถ้าย้อนกลับไปคุณอดิศรประเด็นที่เราอยากจะเห็นหน้าท่านนายกคนต่อไปถูกไหมน้องไป
ค่ะ
คุณอดิศรตอบคำถามหลังจากที่เรานำเสนอไปแหล่งข่าวกระซิบบอกนะคุณทักษิณวิดีโอคอลหลังประชุมพรรคและ happy birthday คุณทักษิณบอกต่อไปเนี่ยเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเศรษฐกิจจะดีนะ แล้ว คุณเศรษฐาไปอยู่ทำเนียบ
ให้คุณอุ๊งอิ๊งอยู่ที่พรรค
องค์เองอยู่ที่พรรค
ค่ะ
คุณอดิศรเมื่อวานนี้บอกนะครับว่านี่เป็นกรณีที่พูดติดตลก
เป็นการพูดติดตลกเพราะว่าทั้งสองท่านเนี่ยเป็นเงากันและกันอยู่แล้ว
ก็บอกว่าคุณทักษิณก็บอกว่าเศรษฐาไปอยู่ทำเนียบมีนายกคนเดียวอีกคนก็ต้องดูพรรคเป็นการพูดติดตลกให้กำลังใจส่วน
จะเป็นการแสดงชัดเลยไหมว่าให้คุณเศรษฐาเป็นนายกอันนี้คุณอดิศรบอกเรื่องนี้มันชัดมานานแล้ว
เอาชัดมานานแล้ว
ภาพการเมืองใหญ่ของประเทศไทยจะเปลี่ยนไปไหมครับหลังจากที่คุณทักษิณกลับ
ไม่เปลี่ยนเนี่ยที่นี่ก็เอาคุณเศรษฐามาเดิม
เมื่อวานเหมือนมีบอกว่าในวงประชุมบอกว่าจะมีให้คุณอิงเนี่ยดูพรรคแล้วคุณเศรษฐาไปอยู่ทำเนียบ
ก็พูดติดตลกกันมันก็ไปด้วยกันเป็นเงากันอยู่แล้วครับ
หมายถึงว่ามีการพูดจริงใช่ไหมคะ
ก็ เมื่อวานนี้ท่านทักษิณบอกว่า คุณเศรษฐาก็ไปดูทำเนียบ นายกมีคนเดียวเนี่ยอีกคนนึงก็ต้องดูพรรคดิ ใช่ไหมก็พูดติดตลกให้กำลังใจ
เท่ากับว่าชัดแล้วว่าพรรคเพื่อไทยจะเสนอคุณเศรษฐาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ชัดมานานแล้วชัดมานานแล้ว Put the right man on the right job on the right time เศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจ
ที ทีนี้ค่ะแสดงว่าการพูดแบบนี้เนี่ยการตั้งรัฐบาลนี่ราบรื่นแล้ว
นี่เป็นบางช่วงบางตอน พักกันตรงนี้อีกทีเถอะท่านผู้ชมช่วงหน้าเศรษฐกิจก็สำคัญ